สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเกษตรกรสวนมะพร้าวกันค่ะ ซึ่งเกษตรกรท่านนี้ เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการสนับสนุนชีวภัณฑ์และแตนเบียนบราคอน ในโครงการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ผมนายธีรพลสมัติชัยครับ เมื่อก่อนรับราชการครูครับก่อนที่เกษียณผมก็เตรียมการปลูกมะพร้าวเนี่ยแหละครับไว้เริ่มต้นดีอยู่ครับแต่มาพักหลังมานี่มะพร้าวจะมีเป็นโรคครับบ่รู้ว่าที่แก้แบบใดมีทั้งเป็นเบื้องลักษณะที่ยอดมันก็เป็นคล้ายๆด้วงหลงก็มีเป็นคุยๆนะครับก็บ่รู้ว่าเฮ็ดจังไดเลยไปเกษตรจังหวัดครับไปปรึกษาเพิ่นว่าบักพร้าวผมมีอาการแบบนี้ มีวิธีที่ซอยเหลือได้แบบไหนผมเลยไปถามเจ้าที่เพิ่นอยู่ถึงเกษตรนะครับ
เห็นไหมคะว่า เกษตรกรท่านนี้มีความตั้งใจ พอเจอปัญหาด้านการเกษตรก็รีบไปปรึกษาที่สำนักงานเกษตรเลยทีเดียว เราไปดูกันต่อเลยว่าเกษตรกรท่านนี้เจอปัญหาอะไรบ้าง และจะได้รับคำแนะนำแบบไหน ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ลักษณะของใบมะพร้าวนี่มันเป็นคล้ายๆปวกนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นนี่อย่างผมนึกว่าเป็นปวกก็เลยไปแกะเบิงแล้วมันบ่เป็นปวกมันเป็นโตออกดำๆน้อยๆครับเลยหาวิธีตอนแรกก็เอายามาพ่นทั้งใบว่าขาแมลงขาอย่างแต่ก็บ่ดีขึ้นครับเรื่องบาดนี้แสงก็บ่ติดหน่วยครับเป็นหน่วยรีบๆไปผมคิดว่าตายแท้ไอ้บักพร้าวตายเบิดสวนแท้พอดีเพิ่นก็แนะนำคุยเว้าให้ฟังว่าอาการมันเป็นจังซั่นจังซี่เพิ่นเลยแนะนำว่าที่เอาแตนเบียนจากศูนย์อารักขาพืชโคราชมาให้ครับเพิ่นก็นัดมือเอามาให้ครั้งแรกก็ยังบ่ทันเห็นผลนะครับครั้งที่สองมาเริ่มดีแล้วครับครั้งที่สองใบที่มันจากเหี่ยวๆแบบที่มันตีใหม่กันเริ่มดีขึ้นมีสีเขียวขึ้นมาแล้วครับใบจากยอดใบขึ้นมางวดที่3เพิ่นก็เอามาให้อีกบาดนี้หน่วยเริ่มติดแล้วครับบาดเนี่ย หน่วยจากที่รีบๆบ่ติดหน่วยก็เริ่มติดแล้วใบก็เขียวขึ้นดีแล้วครับเพิ่นเอาแต่เบียดมาปล่อยให้นะครับมันก็หน่อยเนาะกระป๋องน้อยๆเอง
เราไปฟังความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่กันดีกว่าค่ะว่าในเคสนี้ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรและมีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุจรีเพลานะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ วันนี้นะคะก็มากับน้องโบนะคะ
ค่ะดิฉันนางสาวสาวิตรีจันมณีค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการค่ะ หลังจากที่เกษตรกรนะคะ ได้เข้าไปพบเราที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมินะคะ ว่าเกิดการระบาดของศัตรูพืชที่แปลงมะพร้าวนะคะ กลุ่มอารักขาพืชก็ได้ลงพื้นที่มาวินิจฉัยศัตรูพืชนะคะ พบว่าเกษตรกรประสบปัญหาเกี่ยวกับหนอนหัวดำมะพร้าวค่ะ เราก็ได้ติดต่อประสานงานไปยังสทอ.โคราชนะคะ เพื่อจะสนับสนุนแตนเบียนบาคอน ในโครงการส่งเสริมการใช้ชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตรค่ะ
หลังจากที่เราได้รับการประสานไปแล้วนะคะ
มาปล่อย
ได้รับนะคะสนับสนุนแตนเบียนบราคอนนะคะ จากศูนย์อารักขาพืชนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วเราก็นำมาปล่อยนะคะในพื้นที่นะคะ เป็นจำนวนทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะคะน้องโบค่ะครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
เราปล่อยวันที่ 24 มกราคม 2566 ค่ะ
และทางจังหวัดก็ได้แนะนำวิธีอื่นด้วยนะคะ ก็คือให้เกษตรกรมีการตัดทางใบที่หนอนหัวดำมะพร้าวเข้าทำลายไปเผาทิ้งนะคะ
เราไปดูการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา ได้สนับสนุนแตนเบียนบราคอนครบ 1 ปีผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันต่อเลยค่ะ
อันนี้ก็ครบ1 ปีพอดีนะคะ พวกเราก็เลยเข้ามาติดตามผลนะคะ
ใช่นะคะวันนี้
ผลปรากฏว่าแปลงมะพร้าวของเรานะคะ ไม่มีหนอนหัวดำมะพร้าวเลยค่ะ เกษตรกรยอมรับเทคโนโลยีการใช้สารชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะคะ ซึ่งเกษตรกรได้ผลดีก็คือมีการเข้าทำลายของหนอนหัวดำมะพร้าวน้อยลงทำให้ผลผลิตของเกษตรกรออกเยอะมากขึ้นค่ะ สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิและสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก็ขอขอบคุณศูนย์อารักขาพืชนครราชสีมามากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนชีวภัณฑ์ที่ใช้ในการควบคุมศัตรูพืชนะคะ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร แล้วก็ยังสามารถขยายผลไปยังแปลงอื่นๆได้นะคะ
และนี่ก็เป็นหนึ่งในการดำเนินการสนับสนุนชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติ ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาด้านการจัดการศัตรูพืช โดยได้ทำงานบูรณาการร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการจัดการศัตรูพืชตามบริบทของพื้นที่อย่างยั่งยืน
ถ้าแก้ปัญหาเรื่องมะพร้าวเป็นโรคนี้ได้ครับ บ้านเขานี่หรือในตำบลมื้อนี้ที่บ่อึดมะพร้าวกินเลยครับแล้วสามารถที่เอาไปยกไปสู่เกษตรเพิ่นกินน้ำได้แล้วก็หรือเอาไปขายต่อยังที่ได้ดีครับ